ต่อไปนะคะจะเป็นการคำนวณอัตราการไหลของอากาศ แล้วก็การเขียนกราฟ ปรับความถูกต้องของการไหลของอากาศนะคะ หลังจากที่เราทำการ จ่อน้ำสบู่นะคะแล้วก็ได้ค่า เวลานะคะในแต่ละขีดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็บันทึกไว้ในตาราง ตารางนี้ก็จะมี ค่าที่สำคัญก็คือระดับขีดเวลาแล้วก็ เราเว้นช่องไว้อัตราการไหล ทีนี้สมมติว่าจากที่เราทำมาเนี่ยนะคะ เราทำทั้งหมด สี่ ขีดนะคะ ก็คือที่ขีด สี่ ขีด สาม ขีด สอง แล้วก็ขีด หนึ่งจุดห้า นะคะ จับเวลาครั้งที่หนึ่งนะคะ ที่ขีด สี่ เนี่ยนะเราใช้เวลาไป สี่จุดสาม วินาทีนะคะ ครั้งที่สอง สี่จุดสอง วินาที แล้วก็ครั้งที่สามก็จะเป็น สี่จุดสี่ วินาที นะคะ เราก็มาหาเวลาเฉลี่ย ของฟองสบู่เคลื่อนที่จากขีดศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร การหาเวลาเฉลี่ยที่ขีดสี่ก็คือเอาค่า เอ่อเวลาครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามมารวมกัน แล้วก็หารสามนะคะ ถ้าเราทำสี่ครั้งก็มารวมกันสี่ครั้งหารสี่แบบนี้นะ ก็เป็นการหาค่าเฉลี่ยธรรมดานะคะ เพราะฉะนั้นที่ขีดสี่เราก็จะได้เวลาเฉลี่ยที่ สี่จุดสาม วินาที ทีนี้มาดูที่ขีดสามเหมือนกันนะ ที่ขีดสาม สมมติว่าเราจับเวลาที่ฟองสบู่เคลื่อนที่จากขีดศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนี่ยใช้เวลาครั้งแรกนะคะ ห้าจุดเก้า วินาที โอเค แล้วก็จดไว้นะ ครั้งที่สอง ที สอง นะคะ เป็น หกจุดศูนย์ วินาที แล้วก็ครั้งที่สาม หกจุดหนึ่ง วินาที นะคะ เวลาเฉลี่ยก็ เอาสามค่านี้มารวมกัน แล้วก็หารสามก็จะได้เป็น หก วินาที นะคะ อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะที่ขีดสองแล้วก็ที่ขีด หนึ่งจุดห้า โอเคนะคะ ตอนนี้ในตารางนะคะเราก็จะได้ ค่า ในเรื่องของเวลาเรียบร้อยแล้ว ขาดในเรื่องของอัตราการไหลนะคะ ทีนี้จะแสดงให้ดูนะคะในในในหลอดไซส์ต่างๆเลยนะคะ สมมุติว่าเราใช้หลอดหลอดแก้วบิวเลตเนี่ยขนาดหนึ่งลิตรนะคะ วิธีการหาอัตราการไหลนะคะ เราก็ จะใช้สูตรอัตราการไหลนะคะ เท่ากับปริมาตรอากาศ ปริมาตรอากาศในที่นี้ก็คือ ขนาดของหลอดแก้วบิวเลตนั่นเองนะ ถ้าเราใช้หลอดแก้วขนาดหนึ่งลิตร ปริมาตรอากาศก็คือหนึ่งลิตรนะคะ หารด้วยระยะเวลาที่ฟองสบู่เคลื่อนที่นะ ถ้าใช้หลอดหนึ่งลิตรก็คือ ฟองสบู่จะเคลื่อนที่จากขีดศูนย์ถึงพันมิลลิลิตร เวลาเนี่ยนะเราจะต้องให้หน่วยนะปริมาตรอากาศเป็นลิตร แล้วก็เวลาต้องเป็นนาที นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนที่เราจับเวลามาเนี่ยเราจับเวลาเป็นวินาทีใช่ไหมคะเราก็ต้องมาแปลงให้เป็นนาทีด้วยการหารด้วยหกสิบ นะคะก็คือเท่ากับ กลับเศษเป็นส่วนนั่นเองเพราะฉะนั้นอัตราการไหลที่ขีดสี่เนี่ยนะคะเราก็ดูว่า หนึ่งลิตรใช่ไหมก็เอาหนึ่งคูณด้วยหกสิบหารด้วยเวลาเฉลี่ย นะสมมติที่ขีดสี่เราก็เอาเวลาที่เวลาเฉลี่ยที่ขีดสี่นั่นเอง นะคะทีนี้กรณีที่เราใช้หลอดไซส์สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะหรือสองร้อยห้าสิบซีซี นะคะก็ทำนองเดียวกันนะสองร้อยห้าสิบแปลงให้เป็นลิตรก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ลิตรนะคะ แล้วระยะเวลานะก็อย่างที่เมื่อสักครู่ที่เราทดลองไปนะคะคือศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะเราใช้เวลาเฉลี่ยที่ตรงนั้น นะเพราะฉะนั้นเวลาคำนวณอัตราการไหลก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า คูณด้วยหกสิบนะคะหารด้วยเวลาเฉลี่ยณขีดนั้นๆที่ที่เราจับเวลาได้มานะคะเราก็ทดลองมาเติมค่าในตารางกันอย่างที่ขีดสี่สมมติว่าเราทำที่ขีดสี่เวลาเฉลี่ยก็คือ สี่จุดสาม วินาทีนะคะเราก็มาเติมในสูตรได้เลยเพราะว่ากรณีนี้เราใช้หลอดไซส์สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรหรือ ศูนย์จุดสองห้า ลิตรนะเพราะฉะนั้นอัตราการไหลก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า คูณด้วยหกสิบหารด้วยเวลาเฉลี่ยนะเวลาเฉลี่ยที่ขีดสี่ก็คือ สี่จุดสาม นะคะก็เพราะฉะนั้น เราก็หารด้วย สี่จุดสาม ก็จะได้ค่าออกมาเป็น สามจุดห้า ลิตรต่อนาทีหน่วยต้องเป็นลิตรต่อนาทีนะคะ ที่ขีดสามก็เช่นเดียวกันนะคะ เเราจะหาอัตราการไหลก็เอาเข้าไปแทนค่าในสูตรได้เลยก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า คูณ หกสิบ หารด้วยเวลาเฉลี่ยที่ขีดสามก็คือ หกจุดศูนย์ นะคะ หกจุดศูนย์ วินาทีเพราะฉะนั้นอัตราการไหลก็จะได้ออกมาเป็น สองจุดห้า ลิตรต่อนาทีนะคะอันนี้เป็นค่าสมมุตินะคะเพื่อให้นักศึกษาเห็นได้ชัดว่ามันมีความแตกต่างนะสมมุติเราทำครบแล้วทั้งสี่ขีดต่อไปเราก็ เอาค่าที่ได้เนี่ยมามาเขียนนะในในกราฟนะซึ่งเรียกว่ากราฟปรับความถูกต้องของอัตราการไหลของอากาศแกน x นะคะก็จะเป็นอัตราการไหลของอากาศหน่วยเป็นลิตรต่อนาทีนะคะแกน y จะเป็นระดับขีดนะของปั๊มเราก็เอาค่าที่ได้เนี่ยเอาค่าจากตารางเนี่ยมามามาพลอตกราฟนะคะซึ่งแกนเนี่ยสามารถสลับกันได้นะแกนแกน x อาจจะเป็นระดับขีดก็ได้แกน y เป็นอัตราการไหลก็ได้นะคะทีนี้เราก็ย้อนกลับไปดูที่ตารางนะคะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่ขีด หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมคะอัตราการไหลเราเท่ากับหนึ่งที่ขีดสองเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ที่ขีดสามเท่ากับ สองจุดห้า ที่ขีดสี่เท่ากับ สามจุดห้า เนี่ยนะคะเราก็เอามาพลอตลงในกราฟตามนี้ นะคะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เรา ลากเส้นตรงเส้นเดียวนะหนึ่งเส้นให้ ใกล้เคียงทุกจุดมากที่สุด คือบางทีเนี่ย จุดเนี่ยมันอาจจะเยื้องๆกันนะเราเราก็ ไม่จำเป็นต้องผ่านเป๊ะทุกจุดนะคะแต่ว่าขอเพราะถ้าเราถ้าจุดมันเยื้องกันมันไม่อยู่ในแนวเดียวกันแล้วเราไปพยายามลากให้มันผ่านทุกจุดมันก็จะไม่ใช่เส้นตรงเส้นเดียวนะคะมันจะเป็นหลายเส้น เราก็จะได้เส้นกราฟเป็นลักษณะนี้ อ่าทีนี้ให้มาดูว่า เราได้ทำการปรับความถูกต้องของชุดเก็บตัวอย่างฝุ่นรวมนะซึ่งโดยทั่วไปเนี่ย ตามวิธีมาตรฐานเขาจะกำหนดอัตราการไหลที่สองลิตรต่อนาทีนะคะเพราะฉะนั้นที่แกน x เราก็ดูที่ขีดสองนะ เราก็ลากเส้นตรงนะขึ้นไปตัดเส้นกราฟ นะคะให้ตัดเส้นกราฟ ตัดที่จุดไหนนะคะก็ให้ลากเส้นตั้งฉากไปตัดที่ ระดับขีดของปั๊มนะคะระดับขีดของปั๊มในที่นี้เนี่ยนะเราจะเห็นว่า มันจะไปตัดที่ จุดนี้ นะคะที่จุด ประมาณ สองจุดห้า อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เราใช้ค่านี้นะคะในการที่จะตั้งที่ที่ที่ขีดของปั๊มเพราะแสดงว่าที่ขีดเนี่ยนะเป็น อัตราการไหลที่แท้จริงนะที่เราต้องการก็คือสองลิตรต่อนาที นะคะ อันนี้เป็นค่าสมมุตินะคะให้พวกเราเห็นเอ่อเห็นความแตกต่างชัดเจนนะเวลาเราทำแล้วก็โอเคใช้ตามจริงที่ที่ที่เราได้มานะคะ ซึ่งถ้าปั๊มใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะตรงนะคะ ทีนี้หลังจากนี้เราก็จะเอาปั๊มตัวที่ที่เรา ทำการ calibrate เนี่ยถอดออกมานะคะ แล้วก็ ใช้ปากกานะคะใช้ปากกาหรือเอ่อ เทปก็ได้นะคะ mark เอาไว้ ที่จุดนี้อย่างเช่นอันเนี้ยอย่างเช่นกรณีเนี้ย สองจุดห้า เท่ากับสองลิตรเนี่ยนะคะเราก็ ขีดเอาไว้เพื่อที่ว่าเวลาเราไปเก็บตัวอย่างเราก็จะได้ตั้งไว้ที่ค่านี้ตลอด นะคะก็เสร็จสิ้นในเรื่องของการ คำนวณนะแล้วก็การเอ่อเราได้ค่าที่ต้องการแล้วนะคะ อันนี้เป็นการ calibrate นะก่อนเก็บตัวอย่างหลังเก็บตัวอย่างนะคะก็ทำทำนองเดียวกันนะในแบบนี้เหมือนกันนะคะ ซึ่งค่าก่อนเก็บกับหลังเก็บเนี่ยต้องควรจะต่างกันไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือจะให้ดีเนี่ยก็ประมาณห้านะคะแต่ถ้าเต็มที่เลยก็ไม่เกินสิบ